สวัสดีทักทายแฟนๆ ManchesterCity ชาวไทยทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็จะได้นำข่าวสารมาฝากทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยค่ะในช่วงนี้ก็มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับทีมรักของเรานะคะก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เริ่มต้นกับข่าวแรกนะคะก็เป็นข่าวดีและเป็นที่ฮือฮากันน่าดูเมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ก็ได้มีสื่อดังอังกฤษนะคะอย่าง Daily Mail ได้ออกมาเปิดเผยว่าทีมเรือใบสีฟ้าเตรียมเดินทางจะมาเตะอุ่นเครื่องปรีซีซั่นในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นค่ะโดยหากซิตี้เดินทางมาจริงนะคะตามโปรแกรมนี้ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีที่เรือใบสีฟ้ามาเยือนประเทศไทย ส่วนสื่อดังของไทยนะคะอย่างมติชนออนไลน์ได้รายงานว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ประเทศไทยของเรานะคะจะได้เป็นสังเวียนฟาดแข้งของสองทีมดังระดับโลกอย่างสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงจากลีกเอิงฝรั่งเศสกับ ManchesterCity แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะซึ่งอย่างที่แฟนๆก็คงจะทราบกันดีแล้วเนาะว่า เปแอสเช ณเวลานี้ก็คือแหล่งรวมซุปตาระดับโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นลีโอเนลเมสซี่ ที่เพิ่งจะพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่สามได้สำเร็จนะคะ รวมไปถึงเนย์มาร์กองหน้าสุดฮอตทีมชาติบราซิลนะคะ และไคเลียนเอ็มบัปเป้ด้วยค่ะในขณะที่ทีมรักของเราค่ะเรือใบสีฟ้า ManchesterCity ในเวลานี้นะคะเป็นรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ มีนักเตะซุปตามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์เควินเดอบรอยน์ ริยาดมาเรสก็ถือได้ว่านะคะนักเตะทุกคนที่มาประเทศไทยเราก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็อยากเจอพวกเขาเหล่านี้มากๆนะคะ ก็เก็บเงินและเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะคะกรกฎาคมนี้เจอกันค่ะ และนอกจากนั้นนะคะล่าสุดอัปเดตล่าสุดค่ะเรือใบสีฟ้าก็ได้ทำการส่งทีมงานมาสำรวจสนามฝึกซ้อมที่อันพายฟุตบอลแคมป์เทรนนิ่งที่รามอินทรากรุงเทพแล้วนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมในการยกพลมาฟาดแข้งเตะปรีซีซั่นที่เมืองไทยในช่วงกลางปีนี้ค่ะก็เป็นอันว่ารอคอนเฟิร์มจากทางสโมสรอีกครั้งนะคะว่านักเตะทีมรักของเราจะมาเตะปรีซีซั่นที่ประเทศไทยหรือไม่ส่วนแอดมินนะคะก็ลุ้นค่ะอยากให้มาเตะที่ประเทศไทยจะได้ชมทีมรักเราฟาดแข้งกันแบบชิดถึงขอบสนามค่ะ ไปกันข่าวต่อไปเลยนะคะซึ่งก็ฮือฮาไม่แพ้ข่าวแรกเลยก็โดยตอนนี้ค่ะ The Times สื่อเมืองผู้ดีก็ได้รายงานว่าทางพรีเมียร์ลีกได้ออกยืนยันตั้งข้อหา ManchesterCity ของเรา ละเมิดกฎ Financial Fair Play มากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง ตลอด เก้า ฤดูกาล หลังจากทำการสอบสวนเชิงลึกมาตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา ซึ่งถ้าหากผิดจริงค่ะ อาจทำให้ทีมเรือใบสีฟ้าของเราโดนลงโทษสถานหนักก็คือตัดแต้มลง หรืออาจจะต้องหล่นไปเล่นในลีกทูกันเลยทีเดียวค่ะ จากแถลงการณ์พรีเมียร์ลีกก็ได้ระบุว่าตามกฎที่ระบุไว้ของพรีเมียร์ลีกมาตรา ดับเบิลยู แปดสิบสองจุดหนึ่ง ทางพรีเมียร์ลีกขอยืนยันว่าวันนี้ได้มีการส่งข้อกล่าวหาการละเมิดกฎพรีเมียร์ลีกโดยทางสโมสรฟุตบอล ManchesterCity ไปยังคณะกรรมการแล้วสำหรับการสอบสวนเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด หลังจากที่เว็บไซต์ของเยอรมนี เดสปีเกล ได้ตีพิมพ์เอกสารจากฟุตบอลลีก ซึ่งหลุดจากแฮกเกอร์ชาวโปรตุเกสชื่อว่ารุยปินโต ซึ่งได้มีการกล่าวหา ManCity มีรายได้จากสปอนเซอร์ที่มากเกินจริง โดยมีเจ้าของสโมสรจากอาบูดาบีจ่ายเงินเข้าทีมเอง แทนที่จะเป็นเงินจากสปอนเซอร์ และยังมีการเพิ่มค่าจ้างของอดีตผู้จัดการทีมโรเบโตมันชินีผ่านการติดต่อกันอย่างลับๆกับสโมสรในอาบูดาบี รวมถึงแหกกฎเรื่องการเข้าทาบทามนักเตะเยาวชน สำหรับในช่วง เก้า ฤดูกาลดังกล่าวนะคะ ManchesterCity ก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก สาม สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง และลีกคัพอีก สาม สมัยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาทาง ManchesterCity ก็ได้มีแถลงการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาค่ะ โดยระบุว่าสโมสรฟุตบอล ManchesterCity รู้สึกประหลาดใจกับการถูกกล่าวหาเรื่องการละเมิดกฎของพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากการให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ และมีการจัดเตรียมเอกสารซึ่งรายละเอียดจำนวนมากให้กับทาง อี พี แอล ไปก่อนหน้านี้สโมสรมีความยินดีที่จะมีการพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งโดยคณะกรรมการอิสระเพื่อการพิจารณาอย่างเป็นกลางจากหลักฐานที่มีความครอบคลุมซึ่งไม่สามารถหักล้างได้เพื่อสนับสนุนจุดยืนของสโมสรด้วยเหตุนี้เราจึงเฝ้ารอให้เรื่องนี้ยุติลง และหลังจากที่ข่าวนี้ออกมานะคะ ก็ได้มีการวิเคราะห์กันถึงโทษที่ ManCity จะได้รับหากว่า ManCity ของเรามีความผิดตามข้อกล่าวหาของพรีเมียร์ลีกจริง เราลองไปดูกันนะคะว่าบทลงโทษนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับประการแรกนะคะ ก็คือห้ามแข่งขันตามกฎข้อที่ ดับเบิลยู ห้าสิบเอ็ด ของพรีเมียร์ลีก ManchesterCity อาจได้รับโทษในขั้นต้นด้วยการห้ามลงแข่งขันค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นในทางปฏิบัติมันยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นไปได้ขนาดไหน แต่แน่นอนค่ะว่ามันคือหนึ่งในทางเลือกที่เปิดกว้างให้กับผู้ถือกฎ โทษประการที่สองนะคะ อาจโดนหักแต้ม น่าจะเป็นออปชั่นที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะคะ หากว่า ManCity ถูกลงโทษด้วยการหักแต้ม เช่นเดียวกับยูเวนตุส ที่เมื่อไม่นานมานี้ได้รับบทลงโทษด้วยการหัก สิบห้า แต้มหลังจากที่มีการสอบสวนพบว่าพวกเขาก่อความผิดในอดีตเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะแม้ว่าจำนวนแต้มที่ถูกหักลงนะคะยังไม่มีใครรู้ได้แต่ไม่ว่าเรือใบสีฟ้าจะถูกหักกี่แต้มก็ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่ามันจะส่งผลกระทบต่ออันดับในตารางพรีเมียร์ลีกแน่นอนและหากว่ามีการหัก สิบห้า แต้มเท่ากับยูเวนตุสก็จะทำให้หล่นไปอยู่อันดับ เก้า ของตารางนะคะแต่หากมีการพิจารณาหักแต้มมากกว่านี้ ManCity ก็อาจจะหล่นลงไปอยู่ในโซนตกชั้นก็ได้นะคะบทลงโทษที่สามนะคะอาจโดนขับออกจากลีกสำหรับบทลงโทษนี้คงเข้าข่ายดราม่าแน่นอนค่ะหากว่า Manchester City จะโดนลงโทษสถานหนักด้วยการถูกขับออกจากพรีเมียร์ลีกซึ่งแม้พวกเขาจะมีอำนาจขับทีมให้พ้นจากลีกได้แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงถึงกระนั้นหากว่ามันเกิดขึ้นก็ไม่ชัดเจนอยู่ดีว่า Manchester City จะไปอยู่ที่ไหนพวกเขาอาจได้ร่วมฟาดแข้งในฟุตบอลลีกแม้ว่ามันจะก่อให้เกิดความยุ่งยากเนื่องจากจะกระทบโครงสร้างของลีกที่มีจำนวนสโมสรมากมายอยู่แล้วโทษที่สี่นะคะการริบแชมป์แม้ว่ากฎข้อ ดับเบิลยู ห้าสิบเอ็ด จะไม่ได้รวมการริบแชมป์เอาไว้สำหรับบทลงโทษแต่มันก็ยังเปิดช่องให้มีบทลงโทษที่หลากหลายตามมาจากการละเมิดกฎกติกาทั้งนี้กฎข้อ ดับเบิลยู ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ระบุว่าคณะกรรมการสามารถลงโทษเพิ่มได้ตามความเหมาะสมซึ่งรวมทั้งการริบแชมป์ของสโมสรที่ได้แชมป์และบทลงโทษสุดท้ายนะคะก็อาจจะมีการปรับเงินค่ะจากกฎข้อ ดับเบิลยู ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า บอกเอาไว้ว่าคณะกรรมการสามารถสั่งให้ผู้ถูกกล่าวหาจ่ายค่าปรับจำนวนหนึ่งให้พวกเขาหากคิดว่าเหมาะสมซึ่งอาจรวมถึงค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายของสมาชิกคณะกรรมการด้วยฉะนั้นแล้วจึงมีโอกาสได้รับโทษปรับเงินหากสุดท้ายแล้วมีการพิสูจน์ได้ว่าพวกเขากระทำผิดจริง อัปเดตล่าสุดนะคะ ความคืบหน้าในกรณีที่ Manchester City ถูกตั้งข้อหาโดยพรีเมียร์ลีกนะคะ เรื่องของการละเมิดกฎการเงินค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่าในสโมสรของเราค่ะ ได้มีการจัดประชุมแล้วสำหรับเจ้าหน้าที่สโมสรเมื่อช่วงค่ำของวันนี้ค่ะ และการพูดคุยนั้นก็เป็นไปในทางเชิงบวกนะคะ มีผลลัพธ์ที่ดี แหล่งข่าวอาวุโสของสโมสรได้บอกให้แฟนๆมั่นใจได้ว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในการเอาชนะคดีการละเมิดการเงินที่ถูกกล่าวหาโดยพรีเมียร์ลีกในแถลงการณ์นะคะ ในฝั่งของแจ็คกอฮานซึ่งก็เป็นนักข่าว tier หนึ่งของ Daily Mail ค่ะ ก็มีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าการประชุมที่เร่งด่วนนั้นจัดขึ้นที่เอติฮัดสเตเดียมและการพูดคุยของเจ้าหน้าที่สโมสรก็มั่นใจได้ว่าทุกอย่างค่ะยังอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถควบคุมได้และจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้พ้นจากข้อกล่าวหานี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ยังไม่มีการกำหนดกรอบเวลาสำหรับการตัดสินผลลัพธ์ในเรื่องนี้ โดยอาจจะใช้เวลาอีกหลายปี แต่สโมสรคู่แข่งทีมอื่นๆในลีกได้แสดงความต้องการและกำลังผลักดันให้มีการพิจารณาเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด เนื่องจากว่าพวกเขาต้องการให้มีการลงโทษในฤดูกาลนี้ มากกว่าที่จะให้เรื่องนี้
ลากยาวออกไปนะคะ ก็ขอให้เป็นข่าวดีแล้วก็แล้วก็พ้นจากข้อกล่าวหานี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมรักของเรา Manchester City กันด้วยค่ะ Stay with Manchester City Football Club
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้นำข่าวสารมาฝากกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากติดตามข่าวสารต่างๆของทีมรัก Manchester City ผ่านทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ